สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RUAYDEE CHANNEL ค่ะ คลิปนี้ หวยเด็ดหวยดัง 16 สิงหา 2563 ค่ะนะงวดนี้จะมีเลขอะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันที่คลิปนี้กันเลย ดูก่อนใครที่นี่นะคะ ที่ RUAYDEE CHANNEL ค่ะ มาเริ่มกันที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ ไม่ใช่แม่จำเนียนนะคะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะงวดที่แล้วให้มา 29 นะคะ เข้าเป็นตัวกลับ 92 นะคะงวดนี้แม่ทำเนียนให้เลขอะไรมาบ้าง ไปดูกันค่ะ ให้มาเป็นเลข 1 2 8 9 2 8 6 8 8 7 1 3 8 8 2 6 9 6 และ 10 นะคะ มาต่อกันที่เลขลับมหัศจรรย์นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาให้มานะคะ รางวัลที่ 1 บนมีนะคะ 9 กับ 6 เข้า 91 และ 92 นะคะ ล่างให้มา 7 กับ 4 ล่างไม่เข้านะคะ 16 สิงหาให้มารางวัลที่ 1 มี 4 กับ 5 นะคะ เลขล่างเด่นเป็น 1 2 จ้า ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยค่ะ มากันที่ 3 ตัวตรงพารวยนะคะ ก็เข้ามา 2 งวดติดแล้วนะคะ 16 กรกฎาคมให้มา 2 6 8 นะคะ เข้าเป็น 286 นะคะ 1 สิงหาให้มา 139 นะคะ เข้าเป็น 391 นะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาให้มาเช่นเดียวกันนะคะ มีด้วยกัน 3 แถวหลักๆเลย ชอบแถวไหนก็จัดกันได้เลยค่ะ มาที่รวยเงินทองนะคะ 1 สิงหานะคะ ให้มาเด่นเป็น 5 กับ 9 นะคะ เข้าเป็น 2 ตัวบน 91 นะคะสำหรับ 16 สิงหาให้มาเด่นเป็น 3 และ 8 นะคะ มี 30 31 34 37 80 81 84 และก็ 87 นั่นเองค่ะ ชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลย สุดท้ายแล้วนะคะ รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังนะคะ ก็จะมีเลขของฝันเป็นจริงให้มาเป็น 582 นะคะ มี 8528 52 มีเลขของยายแลนะคะ 3183 63 34 41 46 84 18 86 และ 94 รวมอาจารย์ดังนะคะ ให้มามี 19860 ค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปต่อไป กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ